แน่นอนใช่ไหมปู่คะ
สำเร็จทุกอย่างนะ
เดี๋ยวหนูจะทำตามสัญญาหนูจะมาโกน
เป็นใครมา
ปู่แดงเขาก็บอกแล้ว
จ้ะ
อย่าไป ลงไปสงสัยเลยทุกอย่างมันเป็นจริงแล้วตั้งใจปฏิบัติแค่นั้นเอง
จ้ะ จ้ะ ถ้าหนูได้หนูก็จะมาทำตามสัญญาที่หนูตกลงไว้กับปู่ทั้งสองค่ะ
ปู่ครับผมเป็นทหารเก่าหรือว่ายังไงครับ
เป็นนักรบ เป็นทหารหรือเป็นสิ่งใดก็อยู่ในจิตในใจของเจ้าอยู่แล้ว นักรบ
ครับ น้อง คิวใคร
รับรู้แล้วก็จงสร้างบุญสร้างกุศล
ผู้ชายไอ้หนูถามเลย
ค่ะ
กรรมเวรนักรบมากมายนะ นักรบมีกรรมมีเวรมากมาย
ย้าย
ไม่ใช่ว่ามีแต่เสบียงบุญ
สีไม่ดี
จงสร้างบุญสร้างกุศลอุทิศบุญกุศลให้เขา
มันปิ้นสีไม่ดีแน่
ลงมาจุติแล้วนางฟ้าเอ้ยเจ้าเป็นอิสตรีที่สวยงามงดงามแต่จิตของเจ้านั้นอ่อนไหวถึงได้มีปิติชื่นชมยุนบุญบารมีของครูบาอาจารย์ชื่นชมบารมีของเหล่าบรรดาทวยเทพเทวดาที่ลงมามากมายจิตหนึ่งก็คือจิตนางฟ้าที่เคยล่องลอยอยู่บนอากาศเป็นพญาครุฑเป็นนางกินรีเทวีอัปสรสายพญาครุฑนะขอให้เชื่อมั่นและตั้งใจปฏิบัติไปสายยานของ ปู่อนันตนาคราชนะเรียกหาปู่อนันตนาคราชท่านจะได้ช่วยเหลือเป็นปู่นาคายานาคีอยู่ในกายสังขารนั่นแหละภพชาติต่างๆมันไม่ใช่แค่เป็นนางฟ้านางสวรรค์หรือเป็นผู้ที่เคยบรรลุธรรมในต่างๆภพชาติต่างๆมาถึงได้บอกว่าเรียนรู้ศึกษาต่อไปบุญบารมีสิ่งต่างๆที่อยู่ในจิตในใจของเจ้าองค์ทุกองค์สีสุทโธก็มีอยู่ในจิตในใจของเจ้าอีกเช่นกันมันเป็นความผูกพันหลายภพหลายภูมิหลายชาติเวียนว่ายตายเกิดทั้งเป็นมนุษย์ทั้งเป็นสรรพสัตว์ต่างๆที่เคยเวียนว่ายได้ตายเกิดมาหลายอสงไขยมีครูดาบาอาจารย์วัชริโตทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือสายยานของปู่ดำแสนจันทราอีกเช่นกันเรียกหาทุกองค์แล้วจะมีแต่ความรุ่งเรืองตั้งใจปฏิบัติต่อไปนะขอให้แม่โพธิสัตว์กวนอิมชี้ทางให้แสงสว่างให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มีบุญมีกุศลมีเสบียงบุญต่อไปแม่ศรีปทุมาเรียกหาทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นอยู่ในจิตในใจ รับใช้พระคุณเจ้าต่อไปนะอย่าไปขาดบุญสายขาดกุศลนะสร้างบารมีองค์ต่างๆจะได้ออกมาคือปู่นาคายานาคีที่เป็นใหญ่อยู่ในกายสังขารนั่นเองมีทั้งพญาครุฑที่เคยเป็นผู้ที่สูงส่งนั่นแหละคือนางกินรีเทวีอัปสรนั่นเองนางฟ้านางสวรรค์จิตเดิมจิตเก่าที่จุติลงมานั่นเองถึงได้บอกว่าไม่ได้เกิดไม่ได้ขึ้นไปอีกเลยเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วปรารถนาที่จะไปศรีอริเมตไกรก็ไปเดินตามทางรอยตามรอยพระบาทของพระคุณเจ้าต่อไปคือสืบสานสร้างบุญบารมีให้เพียงพอนะชดใช้เวรกรรมให้หมดและสร้างบุญบารมีให้เพียงพอในชาตินี้ตั้งใจปฏิบัติไป
มีอะไรจะถามไหมลูก มีอะไรสงสัยไหม
ผมเหรอครับ ไม่มีครับ